<laughs> แป๊บหนึ่งนะลูกให้เขา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านป้าพรก๋วยเตี๋ยวโบราณ นะคะเนี่ยได้มิชลินมา3 ปีซ้อนแต่เรารู้ว่ามาเนี่ยต้องรอนานนะตามคิวเราก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อโบราณแต่น้องคนนี้น่ารักมากเนี่ยขอพริกเขาเขาก็ไปเอามาให้แล้วให้ติปไป100เอาขอบคุณคุณผู้ชมเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้กูรู้แล้วว่าเวลากูให้ติปใครกูต้องสร้างภาพไว้ให้ติปลับหลังไลฟ์สด มันชอบเอากูไปด่าเวลากูให้ตังค์ให้อะไรใครกูไม่ค่อยได้สร้างภาพไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ตอแหลไง เดี๋ยวนี้ต้องตอแหลแล้วค่ะถึงจะได้ดีเข้าใจไหมคะ นี่ค่ะอันนี้ถูกมาก นี่เสียตังค์ไม่ได้มาแดกฟรีนะคะเมื่อกี้จ่ายตังค์เข้าไปแล้วนะเดี๋ยวไปตอแหลคอมเมนต์ว่ากูไปขอเขาแดกฟรีนะคะ กูจ่ายตังค์เข้าไปแล้วค่ะเพราะว่านี่คนละเจ้ากับก๋วยเตี๋ยว สองอันนี้100ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่ค่ะก็ดูน่ากินอยู่นะคะเนี่ย ชอบตรงได้เคี้ยวพริกเนี่ยอร่อยตรงได้เคี้ยวพริกคุณผู้ชม คือมาแล้วสมมติว่ารอก๋วยเตี๋ยวนานป้าพรเขาบอกว่าอย่าโกรธนะคะ ป้าอยากจะทำจากฝีมือป้าเพราะป้าเขาก็อายุเยอะแล้วอะ เขาทำไม่ค่อยไหวแล้วอะ เนี่ย ก็นั่งกินของเล่นไปพลางๆแบบแม่เนี่ย ชอบตรงมันมีพริกขี้หนูอะมันชอบเคี้ยวพริก อร่อยใช้ได้เลยเนี่ย มาแล้วสั่งของกินเล่นไปพลางๆก่อนจะได้ไม่เครียดเนาะคุณผู้ชม เนี่ยอร่อยมาก อันนี้สาคูไส้หมูคุณผู้ชม พริกขี้หนูเขาดูสะอาดแม่ชอบ ด้วยเกลือพริกอร่อยอ่ะคุณผู้ชม มาเลยลูกรัก
นี่บะหมี่ อันนี้ขนมหวาน
อ่ะ นมหวานแม่สั่ง2ถ้วยนะลูก ดู สองจะลูกรัก มีสั่งไอ้ที่ว่าข้าวที่โรยหน้ากรอบๆอ่ะ มีข้าวเม่าข้าวตอกใช่ไหม ใส่ถ้วยมาต่างหากแม่จะทำคอนเทนต์ เอาอย่างนี้ไหมถ้วยหนึ่งลูกเปลือก จ้ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กของป้าพรครับฝีมือป้าพร โดยที่แม่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ก็อร่อยกากหมูอ่ะ อร่อยตรงกากหมู เขาเจียมใหม่ๆหอมๆ แล้วกรอบจริงวันนี้อร่อยจริง แต่ว่ามันไม่ร้อนไง ชามละ30 บาท มันนี่ลูก ไปเอาน้ำแกงมาถ้วยหนึ่งแล้วใส่ กระเทียมเจียวกากหมูเยอะๆเพราะว่ามันแห้งแม่ทำคอนเทนต์ไม่ได้ คิดกันไปเลยลูก กากหมูค่ะอร่อยจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็ ถั่วคั่วข้าวอร่อยเขาคั่วเอง น่ารักน่ารัก อันนี้คือจานละ50ใช่ไหมลูกหรือว่า100 อันนี้100นะ นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้100ทอดมันทอดร้อนๆเลย เส้นของป้าพรเขาจะเหมือนกับ เส้นเล็กที่เขาผัดไทยอ่ะคุณผู้ชม
อันนี้หนูทอดเองนะคะ
อะไรลูก จะได้รีวิวให้หมูกระจก ขายยังไงจะได้ให้คุณผู้ชมดู
แม่ลองทาน
ขายยังไงรีวิวไลฟ์สดยังไงลูก
อ๋อก็ที่ร้านมีค่ะ
เขาจะได้มาซื้อไง
กระปุกละ25
กระปุกละ25เป็นหมูกระจกใช่ไหมไปถามแม่ค้าคนนี้ซิว่าในนี้มีหมูผสมไหมเพราะว่าลูกน้องเป็นอิสลามกินไม่ได้ อันนี้มีหมูผสมไหม
อันนี้หมูนะคะแม่กินได้
ดินย่านี่เป็นคนกินหมูอุ้ยอร่อยอะพี่ ร่วมกับป้าพรขายหรือว่าแบบ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเป็นลูกสาวค่ะ
ลูกสาวป้าพรเหรอโอ้ยทำไมเธอสวยอย่างเงี้ยอย่างกับนางงาม <laughs> สวยจังนี่ทงเธออร่อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวถ่ายเสร็จฉันเอากลับบ้านเธอขอพริกขี้หนูไปเคี้ยวเยอะๆได้ไหมคิดเงินก็ได้เพราะว่าฉันชอบกินพริก
แล้วของพี่ไม่ทานก๋วยเตี๋ยว
เขาเป็นอิสลามกินไม่ได้ไงของเธอเป็นหมูไง
สบายนะคะ
อร่อยมากเธอ ชอบตรงกากหมู ลูกสาวป้าพรสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วเขาทำขนมอร่อย เนี่ย ฉันไม่แปลกใจหรอกที่เขาได้รางวัลมิชลินนะคุณผู้ชม ฝรั่งมันก็เก่งเนาะ มันก็ตามมาสืบเสาะจนให้รางวัลเนี่ย นี่ก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวแหละวันนี้เนาะ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวอยุธยา ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปผี ไปบ้านผีสิงกันคุณผู้ชมที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา อร่อยมาก ทอดมันอร่อยมากอ่ะหนึบเลยหนึบเลยสุดยอด ไม่อมน้ำมันด้วย ชอบตรงกากหมูอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ กากหมูเขาคือ the best ฮะ
อันนี้มันเป็น มีหมูด้วยนะคะ
เขาบอกแล้วเลย เขาทางทอดมันให้เขากินแล้วสงสารไงก็กินไม่ได้ นี่อยากจะกิน รอคิวนานหรือเปล่าไม่รู้เพราะเราต้องรีบถ่ายอยากได้เส้นใหญ่แห้งอ่ะ ไม่งอกเราใส่กากหมูเยอะๆแซงคิวได้ไหมเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่องคนดูหนีหมด เดี๋ยวก็มาด่ากูอีกมึงไปแซงคิวเขาเอ้ากูถ่ายไลฟ์สด มึงให้กูรอคิวชั่วโมงนึงแล้วใครจะมาดูกู นี่ของกินเล่นค่ะอร่อย นี่ค่ะ นี่อันนี้นะ เขาเรียกเนี่ยข้าวตอกอะไรไงไม่รู้สมัยโบราณเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เนี่ย แล้วร้านเขามีลอดช่องตากล้องอินเสิร์ตหน่อยค่ะ เวลาถ่ายงานมึงอย่าเล่นมือถือ เนี่ยแล้วก็ไม่เผือก ระหว่างที่รอก๋วยเตี๋ยวนานเราก็สั่งของกินเล่นมากินได้คุณผู้ชม ของกินเล่นก็อร่อยมาก นี่เดี๋ยวแม่จะลองใส่อันนี้นะเขาเรียกโบราณอ่ะ คือไม่ได้กินมาเนี่ยประมาณ40 ปีนะไอเนี้ยที่ใส่น้ำกะทิอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้กินมา40 ปีแล้วปีนี้อายุ66เนาะ เนี่ยไม่ได้กินอย่างเงี้ยที่ใส่น้ำกะทิอ่ะ มา40 ปีแล้ว มันจะกรอบๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันหอม เคยกินกันไหม อร่อยมาก พี่ขนมหวานอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอันนี้เดี๋ยวจะซื้อพี่กลับบ้านนะ100 4 อันใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูทานให้
เออ เออเออเออขอบคุณมากอร่อยมาก
อันนี้ใส่กากหมู
คุณผู้ชมอันนี้เป็น30 บาทใช่ไหมอันเนี้ย นะเขามีเขียนราคาไว้ เขาเริ่มตั้งแต่30 บาทนะคุณผู้ชมเนี่ยเขาได้มิชลิน3 ปีซ้อนนะ อันนี้สั่งเส้นใหญ่แห้งแบบใส่กากหมูเยอะๆ คือก๋วยเตี๋ยวป้าพรเนี่ย เราไม่ต้องใส่น้ำปลามันเค็ม ใส่น้ำตาลได้แต่น้ำปลาไม่ต้องใส่มันเค็ม แล้วถั่วเขาคั่วเอง อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมากอร่อยมาก นี่อร่อยมาก <coughs> ลูกชิ้นก็ทำเองที่นี่คุณผู้ชม ร้านอ้วนขายมา40 ปีแล้วอยู่จังหวัดอยุธยา
60 ปีอะทั้งหมด
60 ปีเหรอ
เนี่ยเพราะว่ามันรุ่นอันนี้รุ่นสอง
อ้วนจ๋า อันนี้ชามเท่าไหร่อ่ะพี่ น้ำซุปก็อร่อยมาก ร้านอ้วนจ๋าคุณผู้ชมอยู่อยุธยา ขายมา60 ปีแล้ว น้ำซุปก็อร่อยเค็มๆ แล้วนี่ลูกชิ้นเนื้อเขาทำเองเลย เส้นเล็กแห้งอีกชามหนึ่ง ไม่ใส่ถั่วงอก ใส่กากกระเทียมเยอะๆ อร่อยมากคุณผู้ชม เป็นลูกชิ้นเนื้อที่โบราณเลยเนี่ย แล้วดำๆนี่มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อเปื่อย ดำๆนี่คือเนื้อเปื่อยนะคุณผู้ชม ขายมา60 ปีละ โบราณจริงๆอันนี้ร้านนี้โบราณจริงๆ แต่อร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากเลยล่ะ ดำๆเนี่ยมันคือเนื้อเปื่อยแต่อร่อยมากนะคุณผู้ชม ตอนแรกแม่มองไม่เห็นอะไรว่าดำๆ <laughs> อร่อยมาก ไม่เอา
น้องบอกให้เขาคนเลย คนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะติดกัน
เกาเหลาชามหนึ่ง ไม่งอกนะพี่ กินตดเปื่อยอร่อยมาก เขาขายมา60 ปีแล้วคุณผู้ชม อันนี้โบราณจริงๆเลย โบราณจริงๆลูกชิ้นเขาอร่อยมาก เขาทำเองอันนี้เขาทำเองเลย
นี่ก็ซื้อแล้วแต่เสียดายไม่จ่าย
ปกติ ลูกชิ้นเนื้อทั่วๆไปเขาจะปั้นลูกใหญ่ๆนี่ที่นี่เขาปั้นลูกเล็กๆ
ในร้าน
แต่มันอร่อย
จะเล่นแล้วเสียไม่ได้ เสียได้ตังค์ที่มา ไม่เล่น เสียได้ตังค์
เนี่ยแค่บ่ายโมงเขาจะหมดแล้วเนี่ย ขายจะหมดแล้วแค่บ่ายโมงสิบ
ได้ตัวเองได้ออกขวดตัวเอง จะซื้อแล้วถูหน้าออกซื้อแล้ววันนี้056ว่ะ จริงป่ะเอาให้ถูกด้วยกันแต่เดี๋ยวจะเอารางวัลที่หนึ่งเว้ย เดี๋ยวจะเอารางวัลที่หนึ่งเว้ย นี่แหละไอ้พวกเดินขาเนี่ยแหละ เอาถูกทาง
เกาเหลาชามหนึ่งพี่เกาเหลา
ได้จะเอาเหล่าให้ดู
ไม่ต้องใส่ถั่วงอกไม่กินถั่วงอกแพ้ถั่วงอก
เอาละวะ เดี๋ยวจะเล่นเดี๋ยวจะเล่นใต้ดินเนี่ย
ลูกชิ้นก็อร่อยมากคุณผู้ชม ลูกเล็กๆแต่อร่อยมาก จังหวัดอยุธยา อ้วนจ๋า หนูปิดเสียงทีวีให้หน่อยได้ไหมมันมีลิขสิทธิ์ เดี๋ยวแม่โดนบล็อก อร่อยมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยเชงเก่ง แล้วลูกชิ้นนี่เขาทำเองเลย ไม่มีผสมแป้ง ลูกชิ้นค่ะอร่อยมากสุดยอดเลย คุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมาก เจงเชง ชามหนึ่ง60 บาท เขาให้เยอะให้ลูกชิ้นเนี่ย10 กว่าลูกนะ60 บาทเนี่ย แต่ที่สำคัญคือลูกชิ้นก็อร่อยเขาทำเอง
ทำมานานแล้วเขา แต่เมื่อก่อนน่าจะเป็นแฟนทำตอนนี้ก็มีลูกชาย
เหรอ
แฟนเขา อะไรอ่ะเป็นคนต้ม
เนอะ
แฟนเป็นคนต้ม
พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ย68แล้วแฟน86
เหรอ สู้ชีวิตน่าดูเลย
อยู่ในบ้านไง
พี่เขาสู้ชีวิต68ฉัน66ยังทำไม่ไหวเลยพี่68ยังสู้เลย
อยู่ในบ้านเยอะไอ้ปีที่แล้วหยุดเยอะ เพราะว่าไอ้นี่ไงไปผ่าเข่ามา
กินแต่ก็ อร่อยมาก
เนาะ กระดาษให้แบบนี้
สุดยอด น้ำซุปอร่อยมากเชงเชง อร่อยมาก มีลูกคนเดียวเหรอ
จ้ะ39อายุ39
ดีนะเขาช่วยยอมช่วยเรานะ
ก็อยู่ในบ้าน
กินเลย กินเนี่ย กินให้หมดจะได้ไม่ต้องใส่ถุง อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก คุ้มขับรถมา2 ชั่วโมง
ดูในเพจนี่ค่ะ ดูในนี่
ดู search หา
วิทยาไซต์
Google ร้านที่อร่อยที่สุดในจังหวัดอยุธยาร้านที่เด้งขึ้นมาเลย
แล้ว มีอะไรกันนี่ก็มี
แล้วก็โอเคเพราะว่ายังไม่เคยกินลูกชิ้นเนื้อแบบนี้ เพราะที่อื่นมันจะลูกใหญ่ๆ แต่ว่าเขาผสมแป้งเอานี้แบบไม่ใช่
ไม่เคยไม่ได้ทำเมื่อก่อนก็เคยทำลูกใหญ่แล้วทีนี้มันมีคนซื้อแค่เจ้าเดียวแล้วมันไม่คุ้ม แล้วเปิดเนื้อมาก ก็เลยบอกว่าขายเป็นไซส์เดียวไปเลย
สุดยอดอร่อย ขายไม่แพงเพราะว่าเขาให้ลูกชิ้นเยอะ60 บาทให้ตั้ง10 กว่าลูกอะเนาะขายไม่แพงเลย อันนี้โบราณแท้จริง
ก็พอรุ่นนี้ก็ไอ้นี่4 ปีแล้ว
นะ
เนี่ย4 ปีแล้วขายอยู่ตรงเนี้ย
นะ
ตอนนั้นรุ่นที่สาม
คุ้มกับที่ขับรถมาตั้ง2 ชั่วโมงนะ มาอยุธยาก็แวะมากินได้แต่ต้องมาเร็วนะคุณผู้ชม อย่าเกินเที่ยงเขาหมดเนี่ยตอนนี้เขาหมดแล้วเดี๋ยวมาแล้วแบบ เขาก็หมดเลยว่าขายตั้งแต่เช้าใช่ไหม กี่โมง
6 โมงมีแล้ว
8 โมงเช้ามากินได้คุณผู้ชม เพราะพี่เขาอายุเยอะแล้วเขาขายแบบสนุกสนุก สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้142 140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 และไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ <coughs> อันนี้นะคะสลิมดิ้ง ไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อนะคะ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งเปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุค่ะกล่องละ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทนะคะโปรค่ะ อันนี้สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทค่ะ อันนี้สลิมดิ้งเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะเราจัดโปรนะคะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทอันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทค่ะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ